เวลาที่คนเราจะออกกำลังข้อผิดพลาดแรกๆที่เราไอ้นี่กันเลยนะที่ผมเห็นนะก็คือว่าความรู้เราบอกเราจะออกกำลังเราอยากจะหุ่นดีเราอยากจะอะไรในเรื่องของการใช้ชีวิตก็เหมือนกันผมเห็นคนมากเลยอยากได้เป้าหมายอยากรวยบ้างอยากได้แฟนที่ดีบ้างแต่สิ่งที่เราไม่ทำคือไม่หาความรู้พอเราไม่หาความรู้เนี่ยเคยได้ยินไหมฮะขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยอันนี้ก็เหมือนกัน ออกกำลังผิดวิธี10ปีหุ่นดีก็ไม่มาหรือออกกำลังโดยไม่มีความรู้ออกไปก็อยู่ที่เดิมครีเอทีนโมโนไฮเดรตคือสิ่งแรกที่คุณต้องเสริมเข้าไปเลยอยากจะให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีหุ่นที่ดีขึ้นคุณไปหาที่มันเขียนว่าโมโนไฮเดรตไฮเดรตแปลว่าน้ำทำไมต้องโมโนไฮเดรตน้ำเดี่ยวแปลว่าอะไรกล้ามเนื้อประกอบไปด้วยน้ำประมาณนะ 7-80% ถ้าเราอยากให้กล้ามเนื้อของเราดูดีหุ่นกระชับกล้ามเนื้อของเราควรจะมีน้ำมีนวลอยู่ในนั้นครีเอทีนเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อมีน้ำแต่ไม่ใช่แค่นั้นครีเอทีนทำไมมันถึงเพิ่มแรงทำไมมันยกได้หนักทำไมกล้ามฟูแล้วไม่ต้องห่วงนะฮะกล้ามฟูถ้าเป็นผู้ชายอยากกล้ามฟูอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ใช่ว่ากล้ามฟูแล้วจะแบบโอ้ออกมาเป็น <laughs> อาโนอย่างที่บอกไม่ใช่คำว่ากล้ามฟูนี่หมายถึงว่ากระชับแล้วก็ฟื้นตัวได้ไวแล้วก็มีพลังงานเยอะขึ้นโอเคเพราะว่าครีเอทีนเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราและเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะเดโนซีนไตรฟอสเฟต ATP พอกำลังจะหมดแรงเนี่ยมันไปต่อได้อีก ยกไปยกไปเสร็จแล้วแบบ8ทีไม่ไหวแล้วหมดสิ่งที่ครีเอทีนเมื่อเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราจนครบถ้วนแล้วมันจะทำให้เรายกเพิ่มได้อีกประมาณ2ที3ทีน้อยจังโหยกเพิ่มได้แค่นี้แล้วบอกว่าเจ๋งใจเย็นรู้ไหมว่าไอ้1 2 3ทีเนี่ยสามารถที่จะเมื่อมันเขาเรียก compound effect นะเชิญ
อ๋อ
<laughs> ทำไม1 2 3ทีถึงมีผลมันมีประโยชน์ยังไงฮะ
อ๋อ พอเริ่มแรงจะหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วเทรนเนอร์ก็ชอบแบบไปอีก2ทีแล้วพูดว่าโอ๊ยจะบ้าแล้วไปนะคือตอนนี้นะคะมันเปลี่ยน muscle group ใช้นะคะใช้ตัว fast twitch นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามี slow twitch กับ fast twitch นะคะคราวนี้เปลี่ยน muscle เป็นใช้ fast twitch ซึ่งทำให้เกิด hypertrophy การใหญ่ขึ้นมานะคะก็คราวนี้ค่ะนี่เองคือตัว creatine จะมีบทบาทในช่วงนี้ที่แบบว่าทำให้ยกได้ซึ่งแบบมันก็มีส่วนสำคัญเนอะในการออกกำลังที่ทำให้ร่างกายพัฒนา
เวลาที่เราทานครีเอทีนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเอาน้ำหนักตัวของเราหาร10เราจะรู้กรัมผมน้ำหนักตอนนี้กำลังจะ70ผมก็เลยกินแต่ผมกิน6นะครับเพราะยังไม่70แล้วมันก็จะทำให้ saturate หรือว่าเร็วขึ้นใช้ได้เร็วเพราะว่าแน่นอนว่าร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ